ฟอร์มร้อนแรงเกินห้ามใจจริงๆสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้1-0 ถึงแม้สกอร์จะเฉือนกันแบบวิวๆแต่รายละเอียดของเกมเป็นทางฝั่งเรือใบสีฟ้าปูพรมบุกใส่สิงห์บลูแทบจะทั้งเกมทำได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งเรื่อง pressing และโดนโต้กลับมาแนวรับก็โชว์ฟอร์มได้อย่างไร้ที่ติซึ่งสุดท้ายนะครับก็เป็นเควินเดบรอยที่โชว์ความเฉียบคมยิงประตูชัยกับเรือใบสีฟ้าได้สำเร็จทำเอาขึ้นนำจ่าฝูงทิ้งคู่แข่งห่างเป็นเลข2หลักเรียบร้อยซึ่งเกมนี้มีอะไรหลายอย่างให้พูดถึงกันบ้างเอาเป็นว่าไปติดตามกันได้ในขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าหลังเกมกันเลยครับเริ่มจากความน่าทึ่งแรกพลังแฝงของเดบรอยถ้าเชลซีซื้อตัวผมมาในฐานะซูเปอร์สตาร์ผมคงได้ลงเล่นมากกว่านี้แล้วล่ะนี่เป็นประโยคเชิงตัดพ้อจากปากของเควินเดบรอยเมื่อครั้งตนเองยังอยู่สิงห์บลูเชลซีและไม่ได้โอกาสลงสนามจนต้องอพยพไปอยู่กับเบรเมนก่อนจะมาโด่งดังเป็นพลุแตกกับวอล์ฟสบวร์กและย้ายมาเป็น world class กับแมนซิตี้สร้างความสำเร็จกันมากมายเชื่อเหลือเกินว่าลึกๆภายในใจของเดบรอยยังคงสุมไฟแค้นที่เขาไม่ได้รับโอกาสในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ลงเล่นไปแค่9นัดทุกรายการทำให้ทุกครั้งนะครับที่เดบรอยต้องเผชิญหน้ากับเชลซีมันมักจะมีพลังแฝงออกมาให้ใช้กันให้เห็นกันอยู่เสมออีกอย่างเกมล่าสุดที่เรือใบสีฟ้าเฉือนเอาชนะไป1-0 KDB ก็โชว์ skill ความแข็งแกร่งเบียดเอาชนะเอ็นโกโลกองเต้มาได้ก่อนจะแต่งเข้าขวาเพื่อเปิดช่องและก็บรรจงปั่นเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามซึ่ง3ครั้งที่เควินเดบรอยเจอกับสิงห์บลูเขากดไปแล้ว5ประตูเรียกว่ายิ่งให้รู้ว่าเชลซีคิดผิดที่ปล่อยเขาออกไปนะมึงเอ้ยประเด็นที่2ว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยที่6สวดมนต์ก็แล้วจุดธูปกันแล้วสาปแช่งกันแล้วยังไงครับผมแมนซิตี้ยังแพ้ไม่ได้ตอนนี้พวกเขาชนะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว 11 นัดรวดในศึกพรีเมียร์ลีก 2 เกมหลังสุดก็คือการปราบเอาชนะทั้งอาร์เซนอลและเชลซี 2 ทีมยักษ์ใหญ่จากกรุงลอนดอนมาได้นั่นเท่ากับว่าเรือใบสีฟ้าของเป๊ปกวาร์ดิโอลานำเป็นจ่าฝูงด้วยการเก็บไปแล้ว 56 คะแนนจาก 22 นัดทิ้งห่างจ่าฝูงเชลซีไปแล้ว 13 คะแนนและต่อให้ลิเวอร์พูลอันดับ 3 จะแข่งน้อยกว่า 2 นัดโดยสมมติว่าเก็บได้ 6 แต้มเต็มก็จะยังตามหลัง 8 แต้มอยู่ดีนับเป็นอะไรที่ห่างไกลมากเพราะเราไม่รู้เลยว่าเรือใบสีฟ้าจะพลาดท่าตอนไหนและมันจะพลาดแบบติดๆกันเมื่อไหร่ถึงขนาดที่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลเชลซีลิเวอร์พูลแมนยูในโลกโซเชียลโดยเฉพาะ Facebook ต่างก็ยอมศิโรราบมอบแชมป์ให้กับเรือใบสีฟ้ากันไปแล้วให้เริ่มกันใหม่ซีซั่นหน้าเพราะว่าฟอร์มแบบนี้ใครก็หยุดไม่อยู่ซึ่งเราต้องยอมรับเลยครับว่าถึงแม้ว่าเชลซีจะสามารถแกะ pressing ได้ในหลักของแมนซิตี้ไปได้แต่กระนั้นพวกเขาแทบไม่มีเวลาคิดไม่มีเวลาได้หายใจพอจับบอลปุ๊บก็ต้องจ่ายบอลปั๊บหลายๆครั้งต้องสาดบอลโด่งขึ้นหน้าเพื่อจะเอาบอลให้พ้นๆไปก่อนและไปซื้อให้พวกโรเมลูลูกากูคริสเตียนพูลิซิชคอยเก็บบอลแต่ทว่าส่วนใหญ่โดนดักแดกไว้หมดอย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าเชลซีไม่มีโอกาสเข้าทำนะครับอย่างน้อยๆที่เห็นก็คือ2ครั้งครึ่งแรกคือช็อตที่ลูกากูได้เลี้ยงกินพื้นที่ตรงหน้ากรอบเขตโทษแต่จ่ายเพื่อแรงไป ส่วนอีกจังหวะคือต้นครึ่งหลังนะครับเป็นโอกาสทองของพี่ตู้แต่ก็ยิงไปติดเซฟเอเดซอนไว้ได้อีกซึ่งก็นั่นแหละครับเมื่อเขาทำไม่ได้สุดท้ายก็โดนย้อนมาลงโทษซึ่งการ pressing ของฝั่งเรือใบสีฟ้าทำให้ลูกทีมของโทมัสทูเคิลไม่สามารถเล่นในสไตล์ตัวเองได้วิงแบ็กทั้งสองฝั่งเติมขึ้นหน้าไม่ได้ตรงกลางก็เสียบอลบ่อยส่วน3ประสานแดนหน้าลูกากูพูลิสิตและฮาคิมซีเยกยังขาดความเข้าใจกันเยอะมากจากการแพ้ในวันนี้มันจึงได้เห็นบาดแผลที่เกิดขึ้นแต่คงมีไม่กี่ทีมหรอกครับที่กดเชลซีจนไปไม่เป็นในขนาดนี้และถ้าพูดถึงตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของเรือใบสีฟ้าเชื่อว่าหลายคนต้องนึกถึงรูเบน ดิอาร์ตเป็นคนแรกเพราะว่านี่คือนักเตะที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาซื้อเข้ามาและสามารถยกระดับทีมได้ทันทีแต่ถ้าหากว่าดูในแมตช์ที่เฉือนเชลซีไป 1-0 นะครับเป๊ปตัดสินใจ drop ดิอาร์ตพร้อมให้โอกาสอเมริกลาป็อกยืนจับคู่กับจอห์นสโตนซึ่งเป๊ปเลือกคู่นี้มาแล้ว 2 นัดนั่นคือนัดถล่มเอเวอร์ตันไป3-0 และตบเบอร์ลี่นิ่มๆ 2-0 เราจะเห็นได้ว่า clean sheet ทั้ง 2 เกมดังนั้นจึงขอลองในเกมใหญ่ว่าคู่นี้จะรับมือไหวหรือไม่ถ้าหากไม่มีรูเบน ดิอาร์ตคอยประคองสถิติบ่งชัดว่าทั้งลาป็อกและจอห์นสโตนเอาชนะคู่แข่งได้แบบ 100% ไม่มีเสียท่าเลยสักครั้งไม่แน่ว่าต่อจากนี้นะครับเราอาจจะเห็นการจับคู่ของ2คนนี้อยู่เรื่อยๆอย่างน้อยๆก็ได้พักดีอาร์ตไปในตัวถึงแม้ว่าเชลซีจะมีขุมกำลังที่โคตรใหญ่สามารถตั้งทีมจากตัวสำรองได้อีกทีมแต่กันนั้นในเกมที่ต้องพบกับเรือใบสีฟ้าการขาดผู้เล่นตัวหลักไปแค่ไม่กี่คนมันก็ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นมากจริงๆโดยเฉพาะวิงแบ็กทั้งสองฝั่งที่ต้องใช้เซซ่าอัสเปเกวต้ากับมาโกอลองโซไม่ใช่ว่า2คนนี้ไม่เก่งนะครับแต่การต้องตามประกบตัวจี๊ดๆเจอ pressing ตลอดเวลาก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละครับถ้าเป็นริชเจมส์กับเบนชีเวลคงสนุกมากกว่านี้รวมไปถึงตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายนะครับทูเคิลจำต้องใช้มาลองซาลงสนามเป็นตัวจริงที่2ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ซีซั่นนี้เพราะว่าตัวหลักอย่างคริสเตนเซนก็ไปกักตัวจากโรคโควิด -19 รวมไปถึงเทโวชาโลบากองหลังดาวรุ่งที่กำลังพุ่งขึ้นมาก็บาดเจ็บไปอีกทำให้เรือใบสีฟ้าเลือกเจาะทางฝั่งอลอนโซกับซาอยู่หลายรอบนอกจากนี้นะครับเอดูอาร์เมนดี้ในทวารมือหนึ่งก็บินไปรับใช้ทีมชาติเซเนกัลในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพซึ่งต่อจะให้มีเกปาเป็น backup แต่เชื่อเถอะว่าแฟนบอลคงอุ่นใจมากกว่าหากมีเมนดี้เฝ้าเสาจริงๆแล้วก็ไม่ได้เอาเหตุผลเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างความพ่ายแพ้แต่ในเมื่อทรัพยากรแดนหลังมีไม่เยอะมันเลยส่งผลกระทบอย่างที่เห็นและที่สำคัญนะครับคือต้องยกเครดิตให้กับเรือใบสีฟ้าที่ทำได้โคตรดีจนโคตรน่ากลัวไม่มีใครอยากแข่งด้วยได้ห่าเอ้ยและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราได้เด้อ